คันนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นจิมนี่ที่โคตรสับขาหลอกเลยอ้าวสับขาหลอกยังไงอ่ะจิมนี่เนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองแบบคือจิมนี่ธรรมดาก็คือเป็นรถที่ body แคบไม่มีโป่งเครื่องเป็น หกร้อยหกสิบ ซีซีเทอร์โบเข้าข่าย K-car แต่ถ้าเป็น Jimny Sierra เนี่ยก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย มีโป่งครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นตัวท็อปคันแต่ว่าคันนี้เนี่ยของแปลกของมันคือว่าพอเปิดเครื่องมาปุ๊บกลับไม่เจอเครื่อง หกร้อยหกสิบ ซีซีกับเจอเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วยังไงกันแน่เจ้าของเปลี่ยนเครื่องหรือเปล่าคำตอบคือไม่ครับรถคันนี้มีการทำที่แปลกมากเนื่องจากว่าเป็นการ swap จาก Sierra กลับไปเป็นจิมนี่ธรรมดาซึ่งปกติแล้วชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ทำกันแต่ว่ามูลเหตุของเจ้าของเนี่ยคือเขามี Jimny Sierra สองคันแล้วก็เอ๊ะจะมาแต่งเหมือนกันสองคันมันก็ยังไงกระไรอยู่ก็เลยอีกคันนึงก็ขอ swap กลับไปเป็นจิมนี่ธรรมดาแล้วกันรหัส เจ บี หกสี่ ถ้าเป็น Jimny Sierra เนี่ยจะเป็น เจ บี เจ็ดสี่ ครับผมเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันแต่ว่าการขั้นตอนการ swap กลับเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเพราะว่าด้วยความที่รถ เจ บี เจ็ดสี่ มันมีโป่งเราต้องทำให้โป่งมันหายไปมันไม่ใช่แค่ถอดมันต้องเปลี่ยนแก้มหน้าใหม่ทั้งชิ้นเพื่อให้เรื่องของสันต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมันเหมือนเดิมที่สุดไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันก็ไม่ยากแต่มีข้างหลังนี่แหละที่ค่อนข้างโหดเพราะว่า shape มันจะไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องมีวิธีการดัดแปลงจะมีการเปลี่ยนชิ้น panel ทั้งชิ้นหรือมีการตัดดัดแปลงตัดต่อใดๆซึ่งก็เป็นเทคนิคของ Jimny Shop Thailand แต่ยอมรับเลยครับว่าทำออกมาแล้วก็สวยตรงกริปดูแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นรถที่ swap มาจากตัว เจ บี เจ็ดสี่ คันนี้ก็ยังใส่ชุดแต่งของ BRON ห้าห้า สี Jungle Green ครับคันนี้ก็จะเป็นแนวแบบออกยานทหารนิดนึงแล้วก็ล้อเนี่ยก็เป็นล้อยี่ห้อ Dean รุ่น Colorado Black ก็จะเป็นสีดำมันจะดูอารมณ์เหมือนโหดอย่างสงบแต่ว่าดูแล้วมันมี detail ก็อารมณ์เหมือนกับขี่ฮัมเมอร์แต่ย่อส่วนอะไรประมาณอย่างนั้นคันนี้เนี่ยก็เป็นสไตล์ที่ถือว่าโดดเด่นมากอีกคันหนึ่งผมขอขยายความนิดนึงแล้วกันสำหรับชุดแต่ง BRON ห้าห้าเนี่ยก็เป็นของสำนักกาลาดฮิลก็ได้รับอิทธิพลมาจากตัว Ford Bronco ซึ่งเป็น เอส ยู วี Off-road จากอเมริกาก็จะมีส่วนทรงหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยมีความเป็นอเมริกันค่อนข้างสูงก็พอมาใส่ในจิมนี่แล้วมันก็ดูน่ารักดีส่วนมีเพิ่มสปอยเลอร์หลังนะครับจาก Showa Garage อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์นิยมของจิมนี่ใส่แล้วมันดูทรงมันจะเป็นสปอร์ตแล้วมันก็เป๊ะจริงๆมาถึงเรื่องเครื่องยนต์กันบ้างครับคันนี้จะมาแปลกกว่าพรรคพวกหน่อยส่วนใหญ่พรรคพวกก็จะเซ็ตเทอร์โบกันแต่คันนี้ก็จูนแรงแบบ เอ็น เอ ด้วยชุดกรองอากาศและก็ header จาก Ready คอยซิ่งเป็นของโอกาดะยอดฮิตแล้วคือจูนกล่อง อี ซี ยู Stage สอง วัดแรงม้าบน dyno ได้หนึ่งร้อยห้าแรงม้าอาจจะไม่ได้มากมายอะไรแต่ว่าขอแค่รถตอบสนองดีขับสนุกขึ้นก็พอใจแล้วต้องบอกก่อนนะครับว่าพอมาเป็น ตัว เจ บี หกสี่ เนี่ยฐานล้อมันจะค่อนข้างแคบล้อมันก็จะแคบเพราะฉะนั้นเนี่ยการใส่เทอร์โบเนี่ยแล้วก็ทำให้มันวิ่งเร็วๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่แต่ส่วนช่วงล่างเนี่ยก็ผมเสริมให้นิดนึงว่าล้อดิน Colorado Black เนี่ยจะเป็นขนาด ห้าจุดห้า นิ้วคูณ สิบหก นิ้ว Offset บวก ยี่สิบ อันนี้เนี่ยจะเป็นล้อที่ดีไซน์มาสำหรับ เจ บี หกสี่ โดยเฉพาะถ้าไปใส่ตัว เจ บี เจ็ดสี่ เนี่ยล้อมันจะหุบเข้าในซึ่งมันคนละเรื่องกันแต่ถ้าเกิดเอาล้อ เจ บี เจ็ดสี่ มาใส่ หกสี่ เนี่ยล้อมันจะล้นมาข้างนอกส่วนช่วงล่างเนี่ยก็จะเป็น Öhlins รุ่น เอส ที เอ็กซ์ แบบ Sub Tank สปริง Cusco พวกกันเซต่างๆในของ อาร์ พี โอ ทั้งหมดค้ำนู่นค้ำนี่ค้ำหลังบนของ Cusco นะครับก็ประมาณนึงจริงๆแล้วคันนี้ก็ช่วงล่างจัดเต็มเหมือนกันครับก็รายละเอียดก็ไปชมในหนังสือเนาะสำหรับภายในคันนี้เนี่ยผมก็ชอบนะเพราะว่าจะมีความคลาสสิกอย่างเบาะเนี่ยก็จะเป็น Recaro Classic แอล เอ็กซ์ Pepita Pattern ซึ่งลายเนี้ยก็ถ้าคนที่เล่นรถรุ่นเก่ามาเนี่ยโดยเฉพาะพวก Porsche เนี่ยก็จะชอบใช้กันเป็นลายแบบเบาะรถซิ่งเบาะ bucket seat สมัยก่อนก็มีความสวยและคลาสสิกพวงมาลัยเป็นของ Getty Carbon อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวรุ่นใหม่ละก็จะเป็นพวงมาลัยทรงเดิมแต่ว่าวงเป็นคาร์บอนและมีโลโก้ Getty ก็จะดูทันสมัยหน่อยอ้อจอเรือนไมล์ที่ผมบอกว่ามันจะเป็นแนวย้อนยุคอะครับก็จะเป็นของ Retroactive ครับก็จะเป็นแบบ pattern แบบโบราณโบราณหรือว่ายุค เจ็ดสิบ ไฟตรงไฟเตือนเนี่ยมันย้อนยุคหมดส่วนอื่นๆก็นิดๆหน่อยๆผ้าปูพื้นโชว่าการาชุดแป้นเหยียบ อาร์ พี โอ พวกที่เสียบชาร์จนั่นนู่นนี่กระจกมองหลังคาเมดโอ้เยอะแยะเหลือเกินนะครับก็ขอให้ไปติดตามกันใน เอ็กซ์ โอ Special เล่มจิมนี่อันนี้เนี่ยก็จะโอ้โหก็จะจัดเต็มกันมากมายมีจิมนี่แต่งทุกสไตล์ทุกแบบแล้วพบกันนะครับฝากติดตามด้วย